ถอนคำสาบาน สำหรับคำสาบานที่เราเคยพูดไว้ไม่ว่าจำได้หรือจำไม่ได้ก็ดี ถอนคำสาบาน ถอดถอนคำสัญญา ให้เตรียมสิ่งของต่อไปนี้นะคะ หลังจากเตรียมแล้วสถานที่ควรจะเป็นหน้าโบสถ์หรือว่าหน้าองค์พระใหญ่หรือหน้าพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ เทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ ศาลหลักเมืองนะคะ ศาลหลักบ้าน ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ที่เราเคารพนับถือ แต่ไม่ควรทำที่บ้านนะคะ วิธีการเมื่อเราเตรียมเสร็จแล้วให้เรากล่าวดังนี้ว่า อิมัง มิจฉาอธิฏฐานัง ปัจจุทัฏฐาราปิ ทุติยัมปิ อิมัง มิจฉาอธิฏฐานัง ปัญจุทัฏฐาราปิ ตติยัมปิ อิมัง มิจฉาอธิฏฐานัง ปัจจุทัฏฐาราติ ข้าพเจ้าชื่อนามสกุล ขอถอดถอนคำอธิษฐาน ขอถอดถอนคำสาบาน ขอถอดถอนคำสาปแช่ง ขอถอดถอนคำบนบานศาลกล่าว ขอถอดถอนคำมั่นสัญญาที่ข้าพเจ้าได้เคยตั้งขึ้น พร้อมด้วยกิเลส ด้วยตัณหา ด้วยอุปาทาน ด้วยโทสะ ด้วยโมหะ ด้วยมานะ ด้วยมิจฉาทิฐิที่ข้าพเจ้าได้อธิษฐานไว้ สาปแช่งไว้ บนบานศาลกล่าวไว้ สาบานไว้ สัญญาไว้ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ข้าพเจ้าน้อมขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย พระบารมี ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระรัตนตรัย และเทพพรหมทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน พระแม่ธรณีได้โปรดเป็นทิพยานในการที่ข้าพเจ้า ขอถอดถอนคำอธิษฐานเหล่านั้น ถอนคำสาปแช่ง ถอนคำสาบาน ถอนคำบนบานศาลกล่าว คำสัญญาร้อยหนพันหน ณ กาลบัดนี้ด้วยเทอญ นะถอนโมถอนพุทถอนทาถอนยะถอนนะคลอนโมคลอน พุทคลอนทาคลอนยะคลอนถอนด้วยนะโมพุทธายะนะมามิหัง จากนั้นให้ถวายขันแปดวางไว้ตรงหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระพุทธรูปนะคะ วางแล้ววางเลยไม่ต้องเอากลับ อนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ สามารถแชร์บอกต่อเป็นธรรมทานได้นะคะ